มันจะมีบริษัทรถยนต์แบรนด์หนึ่งที่มีเครื่องหมายการค้าที่คนไทยตามท้องถนนเห็นกันมาบ้างหลายสิบปีโดยสัญลักษณ์กลุ่มดาวรูปไก่6ดวง จนถึงตอนนี้แบรนด์นี้กำลังจะจากประเทศไปภายในสิ้นปี 2024 แอดเลยจะมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับบริษัท Subaru กันครับ บริษัท Subaru คือหนึ่งในบริษัทผลิตรถชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นในปัจจุบันที่หากเราเอาชื่อนี้ย้อนกลับไปหาเท่าไหร่ก่อนสงครามโลกก็หาไม่เจอ เราจึงต้องมาย้อนชื่อแบรนด์นี้จาก Subaru Corporation ในปัจจุบันนี้กลับไปเป็น Fuji Heavy Industry Fuji Sankyo จนเราพบต้นทางในชื่อของ Nakajima Hikoki หรือก็คือบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินรบสมัยสงครามโลกในชื่อนากาจิมะนั่นเอง บริษัทนั้นก่อตั้งโดยนายชิคุเฮ นากาจิมะในปี 1918 ในฐานะบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น จึงมีเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงได้แก่ นากาจิมะ B5N ของกองทัพเรือ นากาจิมะคิกะที่เป็นเครื่องบินเจ็ตลำแรกของญี่ปุ่น และคิ 43 ฮายาบุสะที่มีใช้งานด้วยในกองทัพอากาศของไทย แต่ท้ายที่สุดแล้วหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ญี่ปุ่นเป็นผู้พ่ายแพ้สงคราม โดยคำสั่งของกองกำลังสหรัฐ บริษัทจึงต้องแตกออกเป็นบริษัทเล็กกว่า 12 บริษัท โดยทั้งมีการเปลี่ยนชื่อและควบรวมดังที่กล่าวไว้ในข้างต้น จนเกิดเป็น Subaru ในปัจจุบัน นอกจากผลิตรถยนต์แล้วก็ยังมีเครือที่ไม่ทิ้ง DNA เก่า เป็นผู้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ให้กับกองกำลังป้องกันตนเองในปัจจุบันอยู่ดี